มากินนะแต่อุปกรณ์เยอะขนาดว่าอุปกรณ์เอาป่า
เอามันดังๆนะ ปังๆสัก
ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ทางวัดสันมะเกี๋ยง ได้มอบของเล่น และก็ชุดทหารที่ญาติโยมสาธุชนได้มาถวายหรือว่ามาแก้บนกับไอ้ไข่พ่อท่านเทิ่มวัดสันมะเกี๋ยง ซึ่งการที่ญาติโยมสาธุชนได้นำข้าวของหรือว่าของเล่นชุดทหารต่างๆมาถวาย ทางวัดเราก็ได้มอบให้กับทุกหน่วยงานที่จะสามารถจะมานำของเล่นและก็ชุดถวายของไอ้ไข่เพื่อไปจัดกิจกรรมต่างๆ แบ่งปันน้ำใจหรือว่าทำกิจกรรมในช่วงฤดูหนาวที่เป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถทำกันได้ จะไปแจกจ่ายให้กับเด็กด้อยโอกาส หรือว่าจะไปแจกจ่ายให้กับชาวเขา เด็กชาวเขาที่อยู่บนดอยห่างไกลห่างไกลความเจริญ ถ้าหน่วยงานไหนที่จะจัดกิจกรรม จะมาขอรับบริจาคทางวัดเราก็ยินดีที่จะมอบให้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป
ศูนย์กับเก้าถ่ายตอนที่เปิดอันนี้พอดี ออกนี่แหละ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
มีคนมาขอเลขที่เป็นเต็งที่สุดคือเลขอย่าง
เก้าเนี่ยเลขเจ็ดกับเลขเก้าเนี่ย
เนี่ยเขาขีดเอาไว้เนี่ย
อันนี้ไปได้